ยังไม่เลข3เลย แต่หน้าริ้วรอยตีนกาขึ้นแล้ว ใครที่มีปัญหาแบบนี้ต้องฟัง ฟางเป็นคนหนึ่งที่เจอปัญหาแบบนี้นะคะ หนักใจสุดๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงอย่างเราต้องบำรุงแต่เนิ่นๆ ซึ่งฟางใช้ตัวนี้อยู่
Feya Advanced Brightening and Rejuvenating Serum หรือเซรั่มนางฟ้าประทาน
บอกเลยว่าไม่เหมือนเซรั่มทั่วไปที่เคยใช้มาหลายตัวเลยนะคะ เพราะเฟยาขวดนี้เนี่ยใช้ดีมาก และเห็นผลไวสุดๆไปเลย
เนื้อเซรั่มมีความเข้มข้นมาก แถมยังใช้เทคโนโลยีไฮยาลูรอนอนุภาคเล็กมากๆ ช่วยให้เนื้อเซรั่มซึมไว ฟื้นฟูบำรุงผิวได้ถึงเซลล์ผิวอย่างล้ำลึกเลย
ทำให้เห็นผลไวเนื้อของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ บางเบาซึมไวเกลี่ยง่ายมาก เมื่อทาไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกทันทีเลยว่าผิวชุ่มชื่นมากตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
ซึ่งความพิเศษของเขายังไม่หมดนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดที่ได้จากพืชบนเทือกเขาแอล แอปเปิลสเต็มเซลล์จากสวิตเซอร์แลนด์ คัดสรรทุกอย่างจากธรรมชาติจริงๆ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลย เพราะไม่มีสารอันตรายอย่างน้ำหอม พาราเบน แอลกอฮอล์ที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผิว
และหลังจากที่ฟางได้ใช้ไปได้สักพักหนึ่งผิวกระจ่างใสขึ้น เรียบเนียนฝ้ากระจุดด่างดำลดลงอย่างเห็นได้ชัด และพอใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ปัญหาผิวพวกริ้วรอยตีนกาที่เคยมีก็ค่อยๆจางลงจริงๆอย่างเห็นผลเลยค่ะ ใครมองหาเซรั่มดีๆฟางแนะนำเฟยาขวดนี้เลยนะคะ ใช้แล้วเนี่ยปัญหาผิวหน้าวัยใกล้เลข3ลดลงจริงๆค่ะ และที่ผิวหน้าของฟางนะคะ ดูเด็กใสเด้งได้เบอร์นี้เนี่ยก็เพราะว่าเฟยาเซรั่มนางฟ้าขวดนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นเซรั่มที่เหมาะมากๆเลยนะคะ กับสาวๆวัยใกล้เลข3อย่างเราๆนะคะ ฟางแนะนำเลยนะ ดีจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะ เฟยาเซรั่มนางฟ้าเขาก็มีโปรลดพิเศษ 300 บาท จากปกติ 1,290 บาท เหลือเพียง 990 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก สาววัยใกล้เลข 3 อย่างเราก็ต้องรีบไปตำกันมาแล้วนะ เพราะว่าโปรนี้นะคะเขาไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ